ใจเย็นครับ เข้าเที่ยงไว้ก่อนกินของสดก่อน
ข้าวเที่ยงยังบ่ทันกินอยู่
นอนแดครับนอนเป็นเสียบๆไป นอนเป็นได้ที่ประเทศที่ว่าโดนก็บ่แม่นนะครับแต่ก็สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ
ว่าได้ฝันดีฝันหยังบ่น้อปู่
ครับผม
โอ้บ่พื้นฝันนี่ผมย้านได้เซ็นไว้อยู่ดอก
เซนฝันเหรอครับปู่
มันเป็นจั่งใดคือได้เซ็นปู่
ครับ มันบ่ค่อยได้นอนนี่นะครับ
นอนบ่หลับหรือบ่ได้นอนเลย
นอน นอนบ่แม่นนอนบ่หลับครับบ่ได้นอนอยากนอนปานหยัง
เออ
ครับแต่ว่าเห็นเพิ่นอยาก
ก็เลยบ่ฝัน
ครับเห็นเพิ่นทุกข์ใจก็อยากให้เพิ่น เอ่อ อยากให้เพิ่นมีความสุขล่ะครับ อา ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เด้อ
สวัสดีค่
สวัสดีครับปู่ครับ
ครับครับ ครับผม
ะบ่ฝันก็ถูกแล้วล่ะ
เอา
ครับ
ปู่ เอฟ ซี ว่าฝันดีอยู่ ก็เอาเลขปู่ไปเสี่ยง
ครับ ก็หลายหลายคนว่า ว่าแบบเดียวกันนะครับ ว่าฝันดีอยู่ว่าซั้นว่า
อืม
ครับ เอาไปเสี่ยงแล้วผ่านเขาก็ว่า โอ้ ฝันได้จับเงินจับคำไป เออ ก็ดีอยู่ดอกซั้นดอก
อืม
อ๋อ
คันถามผมก็ผมก็ว่าสิคือคืออยู่ เที่ยวนี้ก็ได้สิคือคือ คืออีหลีว่าซั่นไปครับ ว่าจั่งซั้น ย้านแต่ เอฟ ซี แลเบียหน้า
อืม
ยังอยู่
เออ
เอฟ ซี เบื่อไหมครับ
ปู่
เออ เห็นหน้าผม
ผม
บ่เบื่อ
อยู่สิโอ๊ย เบียเด้สิว่าอยู่ดอก
บ่เบื่อค่ะ
เบื่อบ่เบื่อคอมเมนต์มาให้เด้อจ้า
<laughs> เอาสิเบื่อแต่แอดมินนี่แหละ
<laughs> ครับ
อืมเอ็ดมินถามดู
อืม
<laughs> ว่าแอดมินต้องถามหรือบ่ถามจักสิเอาเว้าเรื่องใดสู่ฟังนี่แหละ
แมนอยู่ครับปู่
ครับ
ศูนย์
ถามแม่
เป็นจั่งซั้น
ศูนย์หนึ่งหกนี่เพิ่นยกป้ายบ่ปู่
ถามแม่
บ่ครับ
เพิ่นให้แบบใด
เพิ่นบอก ย่างมาบอกเลยล่ะครับ เพิ่นลงมติกันเรียบร้อยปั๊บ เอาตัวนี้เด้อไปแลกว่าซั้นว่า เพิ่นว่าเอาเบอร์ตัวนี้ล่ะครับ
อืมย่างมาบอก
เอาเบอร์ตัวนี้ไปแลกเอาเงินว่าซั้นเพิ่นว่า เป็นลักษณะนั้น
ค่ะ
เลาน่าก็สรุปกันออกมาก็ได้นั่นล่ะครับ ตัวที่ว่าละหกเก้าเก้าหกนี่ล่ะครับ
อ้าว มาซิมใส่หูโลดบ่ค่ะ
โอ้ย ยืนเพ้อเว้อเลยแหละครับ
อื
<laughs> บ่บ่ซิมยาก
ม
บอกเลย
ครับ
หกเก้า
คือ ครับ หกเก้า ของเรานาคนี่เที่ยวนี้เป็นนาคสีทองครับ งาม ผู้งามใจเฮียดใจ
อืม
เป็นแม่หญิงว่าทั่วไป เที่ยวก่อนนี่ยังมีเหล่านาคเป็น เป็นสีเขียวครับ ต่างๆนาคที่มาผลักดัน แต่นี้เป็นสีทอง
สีทองเหรอครับ
ครับ เบิดเนื้อเบิดตัวผมสอนจะอยู่คอกับอยู่หน้าผากเลาเองว่า
โอ้
เม็ดทอจั่งซี้ล่ะโอ้ย
อืม
ตาสะออนหลาย เลาสั่งบ่ให้จักเม็ดพู้นเดะเนาะ <laughs>
เดี๋ยวสิเอาเสื้อมาฝากปู่อยู่ กำลังสั่งไอ้สกรีนเสื้อ
ครับ
สีเขียวเนาะปู่มักใส่เนาะ
แม่นครับ แม่น
ค่ะ เบิกทรัพย์สิมาถวายปู่อยู่ แต่ว่าหั้นเขากำลังสกรีนอยู่เนาะโอปอเนาะ
กำลังสกรีนอยู่ครับ
ครับ
ปู่ใส่ไซส์ใดค่ะเสื้อ
บ่แม่น สาม เอ็กซ์ พู้นบ่ครับ
สอง เอ็กซ์แอล
ติ
สาม เอ็กซ์ แอล
สาม เอ็กซ์ ติ
<laughs> ครับ
จ้ะ
ของเราใส่หยังวะ สอง เอ็กซ์ บ่ฮึ
สองสามนี่แหละครับ
ครับ
ใส่ได้อยู่เนาะปู่เนาะ
ใส่ได้
เอายากครับ คันมันคัน
อันนี้อันนี้สอง เอ็กซ์ แอล
คันมันสองเอ็กซ์เราก็มันปรุงเดะก็บ่แม่นคือจั่งงูกิน
จ้า
อั่น กินเขียดแหม
สอง เอ็กซ์ แอล ก็สิฟิตแน่
งูกินเขียดว่า
ครับ
จ้ะถ้าสามก็สิหลวม
จ้า
เอฟ ซี บอกว่าไม่เบื่อครับปู่ครับ
กำลังสกรีนอยู่สิเอามาถวายปู่
ครับ
แต่ว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็เพิ่นโทรหาปู่ว่าเพิ่นว่าสิตัดเสื้อให้
มีอยู่
มีมี มีอยู่ครับ
เออ
มีอยู่จ้ะแต่ว่ายัง
มีอยู่
นั่นแหละ
พันส่งมาจ้ะ
อ่าบ่ทันส่ง
ครับมีผู้หนึ่งเพิ่นส่งพานมาให้ครับ เมื่อวานฮอดเมื่อวานนี้
โอ
วางของเนาะ
้
ครับ ไปสะพานของ
ครับ
ก็งวดหน้านี้ก็อยากเฮ็ดใหม่แหล้วเนาะปู่เนาะ อยากเฮ็ดหอใหม่ให้มันเข้าสามโตสิได้จัดหิ้งจัดหยังใหม่เนาะปู่
ครับ แม่นครับ
อ้าว
จัดให้งามงามตั่ว แต่ว่าบ่เพิ่นว่ามีมีแนวสิเว้าสู่ฟังอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
นาน
คิดพ้อแล้ว
นั่น
ไม่เอาเอาขึ้นอีกได้ไหม
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆบาดนี้
ครับว่าเพิ่นว่าบางบท
เบิกทรัพย์
ขึ้นให้มันบาด
กับลับแลนี่ล่ะที่แตกต่างกันหม้องใดที่
มันบ่เห็นปู่
โอ
แตกต่างกั้นที่อธิบายให้ฟัง
ย
เจ้าเอาลง
บัดนี้
อ่า
อันนี้บ่อยู่ไกลครับเนี่ยอยู่อยู่ติดดอนนี่แหละหม้องผมเที่ยวลงไปเนี่ย
ครับ
อันแบบพ่อเขาเจ้าเขาเจ้ามีนาอยู่ติดหั้นนะมีลูกชายเที่ยวมานาอยู่บ่เซา
ครับ
หามันเด้ก็บ่ฟังเที่ยวมาแต่นาเที่ยวมาแต่นา
อืม
อยู่มามันเสียไปซื่อๆเด้ครับเสียเข้าไปในกอไผ่กอไผ่ใหญ่ๆเสียไปสามปีพู้นแหล้วจั่งออกมา
อืม
หายไปสามปี
ครับออกมาสามปีพู้นแหล้ว ว่าพาเมียมานำว่าลูกมานำว่าซั่นแต่พ่อเหลียวบ่เห็นดอกลูกเขาลูกไผลูกไผ่กับหลาน
ครับ
เหลียวบ่เห็นแต่ลูกชายนี่ขึ้นเรือนปั๊บพ่อนี่ล่ามโซ่ไว้เลยล่ามโซ่เนี่ยใส่ล่ามสองขาบ่ได้ล่ามไว้ย้านลูกเสียบัดนี้ขี่มอไซค์ขึ้นไปเอิ้นเอาลูกซุมใหญ่มาสิมาเอาผู้นี้ไปปัวว่าซั่นว่าหรือสิเอาไปไว้ทางในพู้นนะว่าซั่น
ครับ
กลับขึ้นมานั่นโซ่น่ะจักผู้ใดแก้ให้นี่นะ
โอ
ครับวางขอรออยู่คนเสียเลยบัดนี้เท่าคุมื้อนี้มันทันได้ขึ้นมาอยู่
้ อันอันนี้เรื่องจริงเหรอครับปู่
เรื่องจริงครับเรื่องจริงแน่นอนเลยแหละ
เท่าซุมื้อนี้เลยบ่ปู่
แม่นครับ
เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะปู่
ไปถามก็ได้นี่นี่นี่เรื่องจริงจริงๆนี่แหละ
หายเข้าไปในกอไผ่
แม่นครับ
ของย่าพงไพรเหรอครับ
บ่บ่ครับ อีกคนอีกฝั่งหนึ่งครับ
โอ้อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นเมียกันของอันบางบดหายไปเบิดทั้งตัวจังซี้เลย
โอ
เฮ็ดจั่งใด้บาดนี้
เป็นจั่งซั้น
อั่น ติดต่อบ่ได้
คือที่แรกหายไปน่ะสามปีครับ ออกมาได้ฮอดลูกมานำจั่งว่าแต่ผู้พ่อนี่ผู้พ่อนี่บ่เห็นดอก
เอ้า
อืม
ว่าพาลูกพาเมียมายามพ่อว่าซั้นมันบ่เห็นดอกว่าถ้าไป แต่ว่าที่เอาผ้าขนหนูปกเป็นคนเป็นเด็กน้อยยืนจังจะอยู่นี่แหละ
ครับ
เป็นจั่งซั้นครับ ผู้พ่อก็ออกอุบายอย่างดีๆก็บอกลูกท่าจั่งซั้นจั่งซี้เจ้าของก็ไปเอาซื้อโสงล่ามลูกไว้กับเสาเถียงนาเนาะ
กลัวกลัวลูกหนี
ครับย้านลูกหนีอีกขนาดล่ามมันยังบ่อยู่อยู่แม่กุญแจก็จักถอดได้ได้ถอดได้เสยคือกันพาเมียพาลูกกลับไปแล้วบ่มาอีกจักเที่ยเท่าคุมื้อนี้ล่ะ
อืม
นาตอนนั้นเพิ่นเขาเจ้าถามซื้อเลาบ่ทันผู้พ่อบ่ขายจักเที่ยว่าซั่นไป
ครับ
ครับคันเลาบ่ตายเลาว่าเลาบ่ขายดอกว่าซั่นว่าหาเที่ยลูกแล้วถ้าเที่ยลูกเลาขึ้นมาแล้วว่า
ก็คือ โอ้
หม้องแจกอไผ่แจนั้นเลาก็บ่เผาบ่หยังบ่ไปใกล้เลย
แสดงว่าเป็นประตู
ครับเป็นประตู
ประตูมิติอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
แม่นครับอันนี้เรื่องจริงเนี่ยมีบุคคลยืนยันได้พร้อม
โอ้
ครับเป็นจั่งซั้น
ส่วนมากผู้ชายเข้าไปนี่จะหลงเหรอครับ
คือส่วนหลายสิแปลกอยู่เดะคันถามผมส่วนหลายมีแต่ผู้ชายเดะแบบเขาบางบทก็ดีลับแลก็ดีครับ
เอา
แต่ว่าส่วนหลายนี่ลับแลนี่ไปแต่วิญญาณดอกเอามาเอิ้นเอาแต่จิตแต่ขวัญเรา
โอ้รับแลใช่ไหมครับ
แม่นครับสิบ่ไปเบิดตัวแบบนี้
เอ้า ไปแต่วิญญาณ หมายถึงจั่งใดปู่
ครับไป ไปแต่จิตแต่ขวัญเรานี่ล่ะครับ
หลับไปเลยบ่หรือว่าบ่สำบาย
ที่แรกมันสิพาไปเล่นซะก่อนมันสิหลอกล่อซะก่อนแหล้วบ่ทันได้บ่ทันได้ตายแล้วเดะ
เออ
ครับ
อืม
สิพาไปเล่นไปเที่ยวสเปกแบบใดมาแบบนั้นล่ะ
โอ้
ครับ ไปไปฮอดปานราชาพู้นแหล้วเนาะ
อืม
อืม
ข้างละเจ็ดข้างละแปดคือจั่งเขาเจ้าว่าพู้นแหล้ว <laughs>
อืม ผู้สาวนั่น
แม่นครับ สเปกแบบใดมาแบบนั้น ก็สิมารับเที่ยวมารับอยู่หั้นล่ะ จนเป็น
ใน ในฝันใช่ไหมครับ?
ว่าแต่โงยหัวลงแม่นเลย
โอ
ครับ
้
เขามาส่งเปิดมือตาก็แกล้งโลด เป็นจั่งซั้น
เพิ่นเอิ้นหยังคะแนวนั้น
อันนี้เมืองลับแลครับ
เมืองลับแล
สิมีแต่แม่ยิง มีแต่แม่ยิงอ้อยต้อยที่เฮ็ดนี่ล่ะ
อืม
คือปานมันรู้จักอันว่าเรามักสันเป็กจั่งใดแบบใดพู้นเดะ
อืม
รู้เลยเหรอครับผม?
ครับมาแบบนั้นเลยว่าทั่วไป เที่ยวที่เที่ยวพาเราไปมันสิค่อยกล่อมไปเรื่อยเรื่อยจนเรากลิ่นอายมนุษย์เบิดพู้นล่ะครับ
แก้จั่งใดล่ะปู่
หนีเลยแหละครับ บาดนี้
หนี
นี่
อืม
ย้ายบ้านหนี
ย้ายหม้องเลยแหล้ว
โอ
ครับ
้
อันนี้อยู่บ้านดุงเนี่ยบ่ได้ว่าผู้ใดตัวเจ้าของเองเลยอันนี้
อา
อืม
ปู่เจอเองเลยเหรอครับ?
แม่นครับ มีมื้อหนึ่งอั่น ก็นอนลงไปบัด เอ้า คือบ่หนีคือบ่เห็น บ่เห็นมาเอิ้นเขาว่า บ่ได้ย้านเดะความ
ครับ
มันตอนหน้าตอนบ่ได้ย้านเลยย้านแต่เขาบ่มาเอิ้น
อา
อืม
เป็นติดเป็นหลงไปเลยว่าทั่วไป
ครับ
ว้า มื้อนี้คือบ่มาเอิ้นเป็นอิหยังคือบ่เห็นสอดจักเที่ยว่าซั้นจนแกล้งถิ่มซื่อซื่อ บัดลุกขึ้นบัดโธ่ยันต์เต็มเลย
อา
อั่น ปู่เททองเลาว่าเขียนติดไว้ให้
อา
ทั้ง ทั้งประตูทางเข้าทั้งใต้บนนั่น ทั้งใต้หมอน แต่ว่าจักสิบกว่าใบแล้วเขียนยันต์ปฏิไว้หั้น
โอ้
เลาว่าเลาเห็นย่างกายไปทุกคืนว่าซั้น
ครับ
เลาไปจำพรรษาอยู่บ้านดุงปีนั้น
อืม
ผมก็บ่ได้ย้านแหล้ว ฮ้วย ย้านแต่บ่มารับ ย้านแต่บ่ค่ำแต่ละมื้อ
อืม
อยาก อยากเห็น
ครับ อยากไปว่าทั่วไป
อยากไป
ครับ แล้ว แล้วเลาว่าเดี๋ยวเห็นซุคืนว่าซั้น แต่ตอนเขามารับก็เห็นว่าซั้นเลาว่า
ครับ อืม
เจ็ดแปดคืนต่อกันแล้วคืนที่เก้านี่แหละ มาคือบ่เห็นสอดมาจักเที่ยนี่แหล้ว
ครับผม
ก็ท่าจนแจ้งบ่ได้เอาไว้ว่าบ่ บ่ได้นอนมื้อนั้น
ครับ อืม
บ่ได้นอนแล้วก็ฮ้วยยามมื้อเช้ามาใจร้ายแหล้ว
ครับ
ฮือแล้วบัดนี้ปัดโธ่ยันต์เต็มที่เต็มแดน
งาน <chuckles> ไม่ได้ไป
ครับ เขาเลยบ่กล้าเข้ามาว่าทั่วไป
<laughs> โอ
เลาก็ไล่ขามาบ้านเลยคือกัน
้
อืม
ครับ
ครับ เลาว่าต้องไปไปเมียนะครับ ไปไปเมียเดี๋ยวนี้ว่าซั้นว่า ตั้งแต่คราวเป็นบ่าวพู้นล่ะครับ
โอ้
เลาก็ไล่ขาคอมาเลย
เอฟ เอฟ ซี ฝากถามว่า อั่น ถ้าคือ ถูกใส่ของนี่แก้ได้บ่ปู่ว่าซั้น
ได้ครับ คันถูกใส่อีหลีเดะ
ได้อยู่เนาะ
ครับ คันถูกใส่อีหลีเด้อ คันคันถูกใส่ด้วยคิดเอาเองก็ได้
จ้ะ
ก็เป็นไปลักษณะผม
เพิ่นอยากได้ลายเสื้อ เอ้า
อุ๊ย เอาอะไร อะไรเจ๊ไปเลยครับ
อะไร เอ๊ะ
บ่เพิ่นบ่ได้อยากได้ของปู่จันทร์เพิ่นว่า
อือ
เอาบาดนี้ เดี๋ยวเด้อซั้น
เออเออ เดี๋ยวเด้อซั้นติ
ครับ
เอาปู่เว้าต่อโลดเนาะ
ครับ
ฮัลโหลจ้า
ก็คือคันถูกของอีหลีนี่ก็เอาออกให้ได้ครับ ออกได้อยู่
ครับ
คันมันบ่ถูกอีหลีผมก็บ่สามารถจักสิเอาออกได้จั่งใดคือกัน
โอ้
ครับ ส่ำกันกับผีเข้าผีกาแฟผียาบองยาบ้าหมู่นั้นผมเฮ็ดนำบ่ได้ครับ
ครับ
เอาออกบ่ได้ <laughs> บ่มีปัญญาเอาออกต้องไปหาหมอบุญช่วยไปลักษณะนั้น
<laughs>
ครับ แต่จั่งสิได้ว่าทั่วไปผมเอาออกนำบ่ได้ดอก คันผีเข้าอีหลีนี่ออกได้อยู่ครับ เป็นจั่งซั้น
อืม
ผีเข้าเจ้าสูนนี่พอเฮ็ดได้อยู่
ครับ
ครับ คันถามผมนี่
อั่นเว้าประสบการณ์ อั่น ผีเข้าให้ฟังแหน่จ้ะ ยามเพิ่นมายามผีเข้าแหม มีลักษณะแบบใดแล้วออก
โอ้ย มันบ่เพิ่นว่ามันมีหลายรูปแบบเนาะ คันผีซุมที่ว่าเขาใส่มาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ครับ คันผีนำมาโดยคำว่าไปสบตาเขาอีกก็อีกแบบหนึ่ง มันหลายรูปแบบเดะ คันเราไปสบตากับเขา
อืม
เขานำมาก็เขาก็แค่ได้ส่วนบุญหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการเป็นเสื้อผ้าหมู่นั้นล่ะว่าซั่นไปครับ มันก็บ่ยากปานใดก็เว้าเขาแล้วก็เอาให้เขาบังสุกุลหาเขาแล้วมันก็แล้ว
ครับ
แต่ว่าคันเป็นผีที่เขาคนใส่มาฝากมารักษานั่นนี่เขาเขาใส่มาแบบใดก็สิมาแบบนั้นครับ ใส่มากินมันก็สิมาฆ่านะครับ คำว่ามาฆ่าคือมันที่เราเจ็บท้องเจ็บไส้นี่แหล้ว
อืม
ที่เขาเจ้าว่าบนผีบนผีให้ไปเฮ็ดผู้นั้นเฮ็ดผู้นี้มีอีหลีเดะมันบ่มีครับมีขี้เฮ็ด
ครับ
ที่ว่าบนเหล้าสองเทสามเทไก่สองตัวสามตัวนะครับ
ครับ
คำว่าเทหนึ่งนี่บ่บ่แม่นเราเทจอกเดะ
ครับ
เทหนึ่งนี่สิบสองขวดเดะครับ เทหนึ่ง
อืม
เป็นลักษณะเขาเจ้าบนมา อันนี้เราสิ อันนี้ผมสิเว้าเรื่องนี้ อันนี้เรื่องจริงเว้าแบบมินิบ่เอ่ยชื่อผู้ใดล่ะพร้อม
อ่า มินิอ่ะ
ครับมินิและดีบ่แม่นไกลซ้ำ พี่คิงๆนี่แหละครับ
อ่า
ถือของมา ผมก็ถอดออกให้ ถามผีเลยผู้ใดใส่มาครับ อันนี้ผมถามเลย
อ่า
เขาใส่มาแบบใดมันคืนไปแบบนั้นเด้อ สิไปบ่สิไปคืนไปบ่ผมถามนะ
ครับ
คืนว่าซั่น คันบ่คืนก็คือผมก็สิจับขังโลดความหมายนะเป็นแบบนั้นแต่ว่าก็ยอมคืน
อืม
เขาใส่มาแบบใดไปแล้วกลับคืนไปบ่ทันจะถึงเดือน แล้วคือกันครับ แล้วคือกัน
โอ
เป็นลักษณะนั้น
้
ผีแปรพักก็เป็นกันจั่งว่า
มาเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอครับปู่
คือมันคือมันมาเขาใส่เขาเขาว่าเขาเลี้ยงเขาเออเขาเนี่ยเอิ้นว่าบนมานะครับ
ครับ
เลี้ยงมาแล้วมันมาเฮ็ดบุคคลบุคคลนั้นทุกคืน
อืม
ฮอดเวลาเก่าสิเป็นเลย
ครับ
หายใจบ่ออกเจ็บท้องแน่นไปเบิดนะครับ บัดนี้มันละอยู่อยู่จั่งซั้นละมาอยู่ประมาณจักสามสี่มื้อเลาโลดอยู่บ่ได้เลาเลาโลดมาหา บัดเราว่าเบิ่งให้แหน่มันมีอิหยังบ่พอสัมผัสเบิ่งมันก็มีก็จัดการเตรียมของตั้งวิธีถอดผีทันทีเลยคือกัน จากที่เลาบ่เป็นคนที่บ่บ่เชื่อเลขจั่งซี้เดะกลับกลายเป็นดิ้นร้องก๊ากๆพู้นเดะครับ ผีคันผีอีหลีที่เขาใส่มาเนี่ย
อืม ครับ
มันได้จับกันไว้พู้นแหละครับ เอาพอออกแล้วปั๊บถามว่ามันสิคืนบ่คืนนี่แหล้ว
ครับ
คืนไปเขาใส่มาแบบใดก็คืนไปว่าซั้นเขาใส่ให้มาอ่ะให้มากินเท่านั้นก็กลับกลับคืนไปกินคือกันบ่พอเดือนนะครับ
อืม
ผู้นั้นก็เรียบร้อยเลยคือกันครับเป็นจั่งซั้นนี่เรื่องจริงเลยล่ะ
โอ้ครับ ครับผม
เรื่องจริงแบบบ่ได้เกิดกับไกลตัวส่ำจ้อจ้อดัง
โอ้โห
ครับ อันนี้เรื่องจริงแท้
เจอกับตัวนะครับ
ครับเนี่ยเรื่องจริงจ้อจ้อเลยล่ะ
ครับ ทีนี้ผมขออนุญาตสอบถามนะครับปู่
ครับ
ระหว่างเปิดดวงกับเสริมดวงคนละอย่างกันใช่ไหมครับ
คนละอย่างครับ คำว่าเปิดดวงนี่กับเสริมดวงก็คือคำว่าเปิดดวงเปิดอยู่ก็จริง แต่คันดวงพื้นดวงเรานี่ยังยังบ่ดีพอนี่
ครับ
รับเข้าไปปั๊บมันหั้นสิมีแนว ครับ มีแนวเสีย
อืม ครับ
หรือหรือได้มาบ่บ่คุ้มเสียครับ นี่คือเปิดเลย
ครับ
ครับคันเราเสริม เสริมปั๊บจะมาเปิดนี่ก็คือทุกอย่างเราเตรียมฐานมาพร้อมแล้ว เตรียมฐานพร้อมแล้วเราเปิดเรารับเข้าไปก็สิบ่มีแนวเสียครับ สิเป็นลักษณะนั้น
อืม เราต้องเปิดก่อนหรือเสริมก่อนครับปู่ครับ
คันให้ดีต้องเสริมก่อนนะครับจั่งสิดี
โอ
ครับ
้
คำว่าเสริมดวงนี่มันมันหนุนได้ทุกอย่าง
ครับ
เทิงหนุนได้ทั้งการเงินการงานต่างๆความรักแม้กระทั่งตัวคำว่าเจ็บเป็น